เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินความ นับหนึ่งถึงฝัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการนับหนึ่งถึงฝันนะครับรายการสำหรับผู้ที่มีความฝันไม่ว่าฝันของคุณผู้ชมจะเป็นเช่นไรเราจะร่วมนับหนึ่งไปด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวแห่งความสำเร็จนะครับสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมผู้ที่จะมาร่วมทำความฝันให้เป็นความจริงเป็นสุภาพบุรุษหนุ่มจากเมืองฉะเชิงเทราครับชื่อว่าคุณอนุพงษ์ตรงสิริอายุแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นเองนะครับปัจจุบันมีความสามารถในการทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่แล้วก็เปิดร้านขายแล้วและมีความคิดว่าตอนเช้าๆที่หน้าร้านของตัวเองยังว่างอยู่น่าจะขายอะไรได้สักอย่างหนึ่งจึงตัดสินใจครับที่จะมาเรียนวิธีการทำหมูปิ้งกับข้าวเหนียวขายเพราะว่าทำง่ายขายคล่องเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับไปเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มน้อยคนนี้กับพ่อค้าข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงศ์ตรงศิรินะครับ ตอนนี้กำลังทำร้านอาหารเกี่ยวกับเป็นเบเกอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้มีความสนใจจะทำเกี่ยวกับเรื่องหมูปิ้ง ก็เลยมาให้อาจารย์แนะนำในเรื่องการทำข้าวเหนียวธัญพืชกับหมูปิ้งเขียวหวานนะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับว่าผมจะทำสำเร็จตามที่ผมอยากจะเรียนไว้หรือเปล่านะครับ ตามผมมาเลยครับ
อนุพงศ์ขายเบเกอรี่ก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงจะต้องมาขายข้าวเหนียวปิ้งอีกอะ
ครับ ก็ตอนกลางวันผมขายเป็นเบเกอรี่ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนเช้าก็เลยอยากหากิจกรรมทำก็คือแบบขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอะครับ
อ๋อยังรวยไม่พอ
ใช่ครับ
ยังมีเวลาว่างอันนี้เขาเรียกว่าการใช้สถานที่และแรงงานให้คุ้มค่ามากที่สุดเราจ้างพนักงานมาเป็นเดือนนั่งทำเบเกอรี่ตอนเช้าว่างก็มีรายได้เสริมทุกคนก็มีรายได้เพิ่มนะอุ๊ยตายงบไม่เบาเลยนะคุณอนุพงศ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เตรียมหมูปิ้งสูตรที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะถ้าอนุพงศ์ทำหมูปิ้งที่เหมือนคนอื่นเนี่ยมันก็ราคาไม่ได้ไกลจากคนอื่นวันนี้ก็เป็นหมูปิ้งเขียวหวานและเดี๋ยวนี้คนเขารักแล้วก็ห่วงใยสุขภาพเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่สอนนึ่งข้าวเหนียวธรรมดาที่แบบหยิบมาใส่ถุงแล้วก็โยนลงไปในถุงใหญ่แล้วก็หมูปิ้งใส่ใส่ใส่แล้วก็จิ้มลงไปอย่างเงี้ยมันไม่เอามันเชยไปข้าวเหนียวนึ่งของอาจารย์ก็เป็นข้าวเหนียวใส่ธัญพืชเห็นไหมถั่วแดงลูกเดือยข้าวโพดพอหยิบจกขึ้นมาใส่ข้าวเหนียวอุ้ยข้าวเหนียวเราก็ไม่เหมือนคนอื่นเวลากินเนี่ยอย่างน้อยที่สุดให้ข้าวเหนียวสุกพร้อมๆกับธัญพืชเนี่ยเข้าปากเสร็จแล้วนุ่มไม่ใช่ข้าวเหนียวยังเป็นเม็ดหรือข้าวเหนียวสุกแต่ถั่วเขียวยังเป็นเม็ดฟันฉันแตกหักหมดอันนี้มีเรื่องนะเพราะฉะนั้นวันนี้อนุพงศ์ต้องทำสองอย่างทีเดียวหมูปิ้งต้องอร่อย
ครับผม ใช่ ครับผม ครับ
กลิ่นเขียวหวานหอมแล้วก็สุกพอดีทั่วทั้งไม้แล้วก็เสียบได้สวยมากและที่สำคัญข้าวเหนียวก็จะต้องเจ๋งด้วย
ครับ
ให้ฝึกไปเลยกี่วันก็ช่างวันไหนพร้อมก็ตะโกนเรียกแล้วกันเพราะฉันก็สอนอยู่แถวๆนี้ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องจบ เรียนอยู่อย่างเงี้ยจ่ายเงินเพิ่มนะ
ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำ แต่ก่อนที่จะลงมือทำนั้นต้องมีการศึกษาเป็นอย่างดี และฝึกฝนเหมือนกับคุณนุ ที่วันนี้มาพร้อมกับความตั้งใจเกินร้อย ความพยายามของคุณนุจะสามารถทำให้คุณนุทำสำเร็จหรือไม่นั้น เราไปเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะ วิธีการทำนะคะก็เริ่มจากการนำข้าวเหนียวที่ได้มาผสมกับถั่วเขียว เมล็ดข้าวโพด ถั่วแดง ลูกเดือย และงาดำ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันในอ่างผสมค่ะ
ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไปจะไปจะไป เรา มานับหนึ่ง
จากนั้นก็มาถึงการทำน้ำจิ้มแจ่ว
ไปให้ถึง
โดยเริ่มจากผสมซีอิ๊วขาวลงในอ่างผสม
วันที่ฝัน เป็นจริงนั้น อยู่ไม่เกินความ
เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ ตัดเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกที่เราทำการต้มสุกไว้แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดด้วยพริกขี้หนูป่น แล้วจึงทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ
ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการหมักหมู
ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไป
ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะเริ่มขั้นตอนแรกด้วยการเทน้ำมันถั่วเหลืองลงในอ่างผสม
จะไป จะไป เรา มานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้น
แล้วทำการละลายน้ำพริกแกงเขียวหวาน
อยู่ไม่เกินความ
จากนั้นคนให้เข้ากัน จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอม และเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะทิสำเร็จรูป เพื่อเพิ่มความหอมมันค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกครั้ง และเมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็นำสันคอหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากับส่วนผสมค่ะ
ล้มแล้วลุกขึ้น ยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป
แล้วจึงนำเนื้อหมูไปเสียบไม้ปลายแหลมที่เราเตรียมไว้
ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไปจะไปจะไป เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้น
เมื่อได้หมูที่เราเสียบไว้แล้วก็นำมาย่างที่เตาที่เราเตรียมไว้ค่ะ
อยู่ไม่เกิ นความ
โดยให้สุกพอประมาณ และเมื่อเนื้อหมูปิ้งสุกได้ที่ดีแล้ว เราจึงนำมาตกแต่งใส่จานให้สวยงาม คู่กับข้าวเหนียวธัญพืชและน้ำจิ้มแจ่วที่เราเตรียมไว้ในขั้นต้นค่ะ
เสร็จแล้ว สวยขนาดนี้ น่ากินมากๆต้องได้รับคำชมจากอาจารย์แน่ๆอาจารย์อยู่ไหนนะ
ทำไมมีอะไรเหรอโน
เสร็จแล้วครับอาจารย์
โอ้ย สวยเหมือนกันนะ ตายเลือกจงเลือกจานได้เข้าท่านะ เนี่ยภาชนะดีๆเนี่ยมันก็ส่งให้อาหารเราดูมีราคาดีกว่าเธอไปวางสุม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 กันนะมันดูไม่น่ากินรู้ป่ะเขาเรียกว่า
ครับ
food stylist อนุพงษ์เก่งนะตายจัดได้น่าเอ็นดูมีถั่วแดงมาเรียงด้วยกลัวไม่รู้ว่าใส่ธัญพืชอุ้ยตายแล้วเก๋เชียวนะชิมได้ไหมเนี่ย
ชิมได้ครับ
จริงเหรอ แต่ฉันมีข้อตินะ
อะไรครับอาจารย์
หมูเธอเสียบไม่เท่ากันดูซิอันนี้ไม้โผล่หมูน้อยอันนี้อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันต้องทำให้ชิ้นเท่าๆกันทุกอันเลยเดี๋ยวเขาจะเลือกเอาผมเอาชิ้นนี้เอาหนูเอาชิ้นนี้ค่ะก็เลือกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ครับ
อืมสองชิ้นนี้เท่ากันเป๊ะเชะเลยอันนี้โอเคฉันลองชิมดูสิ น้ำจิ้มเผ็ดมากเปล่า
ไม่มากครับ
อายจังเลยเขิน มันเหมือนเนื้อจะแห้งไปนิดนึงแต่ว่าเธอย่างนานไปหน่อยนะ
ครับ
เธอต้องย่างให้ดีๆแต่ดีมากหมูล้วนเลย เราก็ไม่ติดมันเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าดีต่อสุขภาพฉันกำลังลดหุ่นอยู่เนี่ยกินอย่างนี้ฉันคงสวยขึ้นทันทีเลย ข้าวเหนียวอ่ะช้อนเธอก็ไม่หาให้ฉันเหรอจะให้จกเหรอ
จบเลยครับ
ดีว่าฉันล้างมือมาแล้วแล้วเนี่ย ฉันจะเช็คดูว่าถั่วแดงต้มสุกไหม อืมถั่วแดงก็นิ่มรอดไปแต่ถึงแม้ว่าอนุพงศ์จะมีของดีอยู่ขนาดนี้เนี่ย เราก็ยังขาดคำว่าประสบการณ์และความชำนาญเธอมีเพียงแค่ความรู้กับความตั้งใจมันไม่ใช่กุญแจที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
เธอต้องฝึกประสบการณ์ เมืองไทยเราเนี่ยมีคนเก่งทำกับข้าวอยู่ทั่วไปหมดทั้งแผ่นดิน แม้กระทั่งข้างถนนเขาก็เป็นครูได้
ครับ
ถ้าเธอไม่ถือสาฉันจะส่งเธอไปฝึกขายหมูปิ้งข้างถนน
ได้เลยครับ
ร้านดูแย่ๆแต่เขาก็มีความตั้งใจเหมือนเธอและที่สำคัญของเขาก็อร่อย เขาขาดทุนทรัพย์ แต่ในขณะที่เขามีความรู้ที่จะเป็นครูเธอได้นะ อนุพงศ์จะไปฝึกไหม
ไปครับ
โอเคทำตัวให้น่ารักนะพี่เขาน่าจะใจดีให้เธอฝึกเดี๋ยวฉันจะลองให้คนไปถามดูซิว่าร้านนั้นก็จะยอมรับเธอหรือเปล่านะอืม
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม